Indians, remember?
Oh, this is the first story. Come the Indian is a native
Yeah. The Indians were friendly or mean?
country.
ผลงานที่นี้จะทำเพื่อแบ่งปันวิธีการเอาตัวรอดของผู้ปกครอง ทั้งการเลี้ยงดูแบบ2ภาษาและผสม2วัฒนธรรมเข้าด้วยกัน อาจมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับหลักทั่วไปหรือการเลี้ยงดูไม่ตรงตามแบบแผนที่เราเรียนรู้มา ขอให้ท่านรับชมเพื่อความบันเทิงและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับสำหรับ Parent Survival EP นี้ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Thanksgiving ก็คือวันขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับที่ประเทศไทยอาจจะไม่มีบรรยากาศเกี่ยวกับคำว่า Thanksgiving สักเท่าไหร่ แต่ว่าที่ครอบครัวของภรรยาผมคือคิมเนี่ย เขาซีเรียสพอสมควรเกี่ยวกับเรื่อง Thanksgiving ก็คือเป็นเรื่องวัฒนธรรมเกี่ยวกับ ตั้งแต่นานมาแล้วที่ตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ณที่ที่หนึ่งแล้วเขาต้องการที่จะ นมัสการพระเจ้า แล้วทีเนี้ยเขาไม่มีอิสระ เขาก็เลยพยายามจะหาดินแดนที่เขาจะใช้นมัสการพระเจ้า จนมาเจอผืนแผ่นดินอเมริกาเนี่ยแหละ พอเข้ามาเนี่ยเขาก็มาเจอกับกลุ่มคนอินเดียน ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของอเมริกาอยู่แล้ว พอมาเจอเนี่ยกลุ่มชนอินเดียนเนี่ยเขาก็ต้อนรับ ชาวอเมริกัน อย่างแบบยินดีแล้วก็เลี้ยงอาหารเลี้ยงอะไรมากมาย หลังจากนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้ก็เลยเกิดขึ้น ชาวอเมริกันก็เริ่มใช้ระลึกถึงวันขอบคุณพระเจ้าก็คือวันที่อินเดียนั้นต้อนรับเขาแล้วขอบคุณพระเจ้าในการที่พระเจ้าทรงดูแล แล้วก็จัดเตรียมผืนแผ่นดินเอาไว้ อันนี้คือเป็นเรื่องเก่าแก่ตั้งแต่ก่อนนะครับ ทีนี้มันก็มีเรื่องราวมากมายในช่วงรบกันอพยพหรือต่อสู้หรือชาวอเมริกัน มีแบบแข่งแย่งดินแดนเกี่ยวกับพวกอินเดียน พื้นเมือง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งแต่หลักๆ แล้วนี่ก็คือว่าก็เป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ก็เป็นสิ่งที่ ลูกๆของเราก็ควรจะรู้ว่า Thanksgiving ที่เขามีเนี่ยเขามีเพื่ออะไร แล้วก็อาหารหลักๆที่เขาใช้เนี่ยแล้วก็ในวันที่วันขอบคุณพระเจ้าที่เขาทานจริงๆเนี่ยมันจะมีไก่งวง มันจะมีซอสแคนเบอรี่ มันจะมี pecan pie ก็คือเป็น เมล็ดถั่วเมล็ดหนึ่งที่ชื่อว่าพีคานนะครับ ก็คือเขาก็จะใช้ทำพาย แล้วก็มีอาหารหลายๆอย่างที่มันเป็นอาหารสำหรับช่วงวัฒนธรรมเนี้ยที่ถ้ามีเนี่ยมันคือเป็น traditional คือเป็นอาหารประจำพื้นเมือง แต่หลักๆ แล้วก็คือว่าเราพยายามที่จะสอนเคล่ากับไพเซอร์ให้เห็นภาพว่า เราควรจะขอบคุณพระเจ้านะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นแน่นอน ป้าป้าหรือจีจี้เป็นคนจัดเตรียมบ้านให้เราหรืออาหารให้เราก็ตาม แต่การอวยพร การงานอาชีพต่างๆ ล้วนมาจากการที่พระเจ้านั้นทรงอวยพรจีจี้แล้วก็ป้าป้าจนเรามีทุกวันนี้รวมไปถึงญาติๆของเราด้วย แน่นอนเราขอบคุณจีจี้กับป้าป้า แต่ว่า <coughs> หลักๆแล้วเราก็พยายามที่จะให้ตัวไพรเซอร์กับเคล่าเนี่ยระลึกถึงความรักยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าที่อวยพรผ่านครอบครัวของ เรา
What we gonna do today?
We are gonna work at work. We got learn about Thanksgiving. Thanksgiving. High five.
What's Thanksgiving mean? What's Thanksgiving mean, Peter?
I don't know.
Do you know what Thanksgiving is?
Yeah.
What is it? What do you think? What do we do on the day of Thanksgiving?
I don't know. I don't know.
You don't know. Well, it's the day that we give thanks to God for everything He's given us.
What?
What is some things that come from God?
What are they doing?
What are some things that we get from God? Do you know?
Okay. Let's go on the other one.
Yeah, vibrating, huh? All right, everything. It says in the Bible, everything come from God. Even though we see like Papa buy,
Mommy, read it.
okay, just even though Papa buy stuff at the grocery, everything actually come from God. All right, the Berenstain Bears give thanks. So these are pilgrims.
Then what we're gonna do is,
And then later we can look back and read everything that we've thankful for to God and the things that we've asked God.
On
We see it has God answered our prayer yet or not? Okay, so you tell me, what are you thankful for? And I'll write it on your piece of paper and you can put it in your box.
Daddy, Daddy, this
Yeah.
I want that monster truck.
Okay, that's not thankful, but that's a thing that you want to pray.
<laughs>
Okay, we ask.
Mommy?
Okay.
Okay, so you think of one prayer thing you want to ask God for a monster truck.
Yeah.
Yeah.
Oh, this is
I want new monster
truck.
truck. Okay, and then one thing that you're thankful for. You want to say, thank you, God, for this. What do you want to thank God for?
What?
You want to thank God about?
Daddy more prettier.
Yeah. You want to thank you God about thank God that Papa bring us to go to see Monster Truck? Oh, that's a good idea.
What do you want to?
I mean, I'm just talking to God that I want it.
What you want to say that?
Mom, can you write mine?
Yeah, what do you want to thank God for?
For
Thank you for what? Hmm?
For
Thank you for
that,
family.
family.
Daddy, food.
For food.
Daddy,
Thank you, God, for food.
if you finish this way, that means you want to close.
Yeah, for food and candy, right?
You can thank you for toy thank you.
Yeah, I want candy. And my birthday,
Thank you, we have
You can say thank you
candy.
Daddy.
Thank you for
for toy. Yeah.
Daddy.
Kayla's birthday.
This is a nice toy.
The Lord keeps his
นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมบางอย่างที่
promises.
ที่เราทำในช่วง Thanksgiving ซึ่งเรื่องราวลึกๆจริงๆเราผมอาจจะไม่รู้ลึกว่ามันคืออะไรที่มันลึกลงไปอีกนะครับสำหรับผมก็แค่ผิวเผินผมก็ได้ถามคิมในระดับหนึ่งสำหรับ Thanksgiving วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสขอบคุณพระเจ้าด้วยเช่นกัน ก็ฝากคลิปวิดีโอนี้สำหรับ EP นี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านแล้วก็มีความสุขกับวันขอบคุณพระเจ้า สวัสดีครับ